ใสสะอาดศรัทธา ขอขึ้นลำถวายปู่ถวายย่า เป็นมงคลแก่ดวงชีวิต หลานน้อยนี้มีแต่ขันห้า ธูปเทียนมาลาย่อขึ้นสู่หัว กราบไหว้แล้วขอพรให้ปู่กับย่าลงมาซอยเติม ซอยผูก ซอยแผ่ ซอยอุ้มซอยชู ไปทางใดก็ให้ปู่กับย่านำทางหลานน้อยแหน่เด้อ ลูกหลานสิย่างนำฮอยปู่ฮอยย่า อยู่หม้องนี้เป็นบัลลังก์เมฆ บัลลังก์เงิน บัลลังก์ทอง หม้องเข้าไปนั่นเป็นเม็ดเงินจินดาเต็มลานว่างเด้อ ลูกหลานมีบุญแท้ ลูกหลานมีบุญใหญ่ บุญคุ้มบุญครอง
ถ้านางปฏิบัติบ่ดีเพิ่นบ่ส่งงานมาให้นาง
จะจั่งได้มาถวายเทียนถวายลำปู่กับย่า
นางปฏิบัติดีเพิ่นก็ส่งงานมาให้ล่ะ นางปฏิบัติดี
ขอปู่กับย่านั่งลงมาให้พร ผู้เป็นลูกหลานกราบวิงวอนไหว้แล้ว พรนั้นขอให้บังเกิดเกิดขึ้นเด้อ สาธ
แม่
ุ
รักสิปากแม่ อย่าอุ้ย มีงานเจ้าว่า
กายะวาจาจิตใจ วาจา พรอันประเสริฐเกิดขึ้นยังคำ ให้มนุษย์เจ้าอยู่จมอยู่เย็น ให้มนุษย์ มีเงินคำกำแก้ว บ่
อย่าลองกูนะมึงอย่าลอง
พรอันใด อันศักดิ์สิทธิ์ พร อัน
บอกว่าที่งานเจ้าว่านะทุกปีนะ ถ้างานนี้มึงจุดแข่ง ไม่ว่างานเจ้าว่า จะโตมา
ให้อยู่เป็นสุข ให้อยู่เป็น
อุ้ยแม่เขาแม่ตาเร็วเหมือนกัน แม่เขาตาเร็วมาก
ให้คน
เขาจะบอกว่า พ่อแม่บอกว่า โอ้พ่อ เดี๋ยวมันที่เขาว่า นะคุณโมโหมา แยกหลงได้ได้ไปรับคุณโมโห นี่ก็ย่านคน นี่ย่านคนนั้น ไม่ว่าเหมือนกับ ไปไป เก็บผ้า ยังไม่ลิ้นอยู่เลยหนูไม่เอาหรอกไอ้บอลไปไหนเนี่ย
เก็บอันนี้ไปแล้วก็ค่อยยกไป
ใช่ใช่แล้วไอ้บอลมันไปไหนเนี่ย เอาออกก่อน
นี่แล้วที่ไหนกัน ให้หนูมันเอาไว้เยอะก่อน
เดี๋ยว เจ้าวาดนั่นน่ะ ไม่วางไม่ได้เจ้าวาด ไม่ใช่โต๊ะนี้วางได้แต่จะไปวางตรงโน้นเจ้าวาดมาจ้ะ
กูจะเอาโต๊ะนี้ไปวางก่อนแล้วถ้าเอายกไปทั้งหมดนี่มันจะ
ค่อยๆไปไงประคองกันไปไง
ไม่คนอยู่ ไหนลองยกดิอิ๋วเราลองยกดิยก ไม่ถ้า
มาเร็วๆเร็วใส่ไปเลยเนี่ย
ยกไปเลยใช่ไหมแม่
ค่อยๆยกไปเออ
โอเคงั้นน่ะหนูก็ว่าอย่างนั้นแหละจะได้ไปทีเดียว
ขอมาเอียกคนเก็บไม่เบิดป่ะ
ซอยกันประคองไป
เก็บไม่เบิด แล้วของพระอาจารย์ไปไว้กับผู้ของพ่อใหญ่บ่ ของพระอาจารย์ไปไว้กับพ่อใหญ่บ่
ครับเอาไปพ่อใหญ่ครับแม่
ผู้ใดจะไปถวายให้เราพระอาจารย์ไปไหน
พระอาจารย์กินข้าวอยู่ครับ
เหรอสันเขาอยู่เหรอ
ครับ
ไปหยิบเขาคงไม่ให้เราไป
เอาสองอันนั้นไป
ไม่ของพระอาจารย์พระอาจารย์ถวายเอง นี่เอาใส่นี่แล้วค่อยๆไปนะจ๊ะ ค่อยๆเด้อ
สองอัน
เอามาใส่มันแน่นเลยแน่นแล้วไปได้สบายเลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปด้วยเพื่องามแต่ว่า
เอามา
ในการถ่ายรูปแบบนึงงาม แล้วไปยืนนั่งพูดด้วยสามคนยังถ่ายรูปให้ แล้วเดี๋ยวมันแบ่งให้แน่ผิวไป
นี่นะ
นี่
ตังกายาวาจา หังวัน
เอาไปยืนพูดถ่ายรูปให้
ทาองค์น้อมนบนำผู้สูงทรงตาองค์ยาเจ้า
มาด่ามา ต้องยับไปมาหาฉันเด้อ
สวรรค์ต่างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาคียาสีปทุมมา
ไป
ไหวบ่ได้
ยกค่อยๆ เอาไอ้กระติกกูน่ะยกของออกไป ยก คนละขางคนละสากย่างไป เออนั่นน่ะ เออไปเลยไปหาแม่ชีคนน่ะไป เก็บไว้ไปได้ถูก ไปเลยเหรอ
ถามผู้โตกับแม่
บ่เอาค่ะบ่เอา
แผ่นดินแห่งดงนาคาและองค์นาคีเจ้าเมตตาธรรมนำหมุนเข้าของปู่เจ้าย่าท่านเอ๋ย
สดุดีองค์นาคีเจ้า ดวงพระเนตรดาวสง่างามผุดพอง นางฟ้านาคินดุจดังนิน สว่างลา เพชรนินจินดาว่าสวยงามบ่เปรียบปาน องค์นาคี พระหัตถ์จานีอ้อยสวยงามกว่าหงส์ลำแพนวรกายเหลืองชอนงามสุขอาราม โอ้ยเอวงามเนื้อของงามคือไม่ลำแคน คิ้วโกงโค้งคำโกงดังจันเสี้ยวเลี้ยวงามลือขานนามองค์นาคินีศรีปทุม ละแม่นว่า บัดนี้องค์นาคีเจ้าเสด็จเต้าในงามเหลืองสุดทางเหลืองเขียวแก้วดุจดังแก้วแท่งทองตอนตกไม้จำปีชอดถึงพินดูเลียวเทวสิ่งตั้งห่วมยินนำหอยออดอ้อยซ้อยสุสีเห็นเป็นสง่าแก่บัวงามใสโสภาองค์นางพญานาคีเจ้า เราองค์นาคน้อยใหญ่น้อมหายอดอ่อนน้อมวันทาต่อบุญญาองค์ทานสุดเลิศล้ำละเมตตาธรรมอันสูงยิ่งเสด็จได้ดังดาวสะสมสร้างบารมีอันว่ามีเป็นทรัพย์เป็นทองเป็นแก้วเป็นทองเป็นทองพระลงยาทานบริวารนั้นกวางใหญ่ไพศาลองค์เทวีสิบาดาลประทานพรลูกหลานทาน
อันนี้บ่เป็นของใครค่ะ